ก่อนจะไปฟังคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้เรานัดคุยกันนานมากแล้วนะฮะก่อนทาง Flixer จะประกาศอุลตร้าแมนไทกะ The Movie ลงอีกนะครับผมมันจะลงประมาณวันที่ห้านะฮะฉะนั้นก็หลายๆอย่างในคลิปนี้มันอาจจะยังไม่อัปเดตอะไรบ้างก็ขออภัยไว้เลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรถือว่าลงมาก่อนเพื่อที่จะเรียกเรียกคนมาดูไทกะ The Movie ใน Flixer กันนะครับผมและเท่าที่คุยกันวันนั้นก็ ไม่ได้ spoil อะไรเยอะมากนะครับผมมีแหละนะฮะมีบางส่วนนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นทุกฉากทุกอะไรนะครับผมจะออกแนวถามความรู้สึกกันมากกว่านะครับผมมาก็ประมาณนี้นะฮะเรื่องที่จะมาชี้แจงกันนะครับผมไปไปฟังคลิปกันเลยครับไป สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเอ่อ Ultra Soul Let's Talk เอ่อเรียกว่ามันคือ Let's Talk ปกติแต่ว่าวันนี้จะพิเศษกว่าทุกครั้งนิดนึงนะครับผมเนื่องจากเรามีแขกรับเชิญ นะฮะเพราะว่าประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้นี่คือมันต้องเชิญเข้ามาจริงๆ นะครับผมก็คนแรกที่เราจะมาคุยนะครับผมก็คืออันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะคือใครครับผมแนะนำตัวหน่อยน้องกั๊ต
สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเซเลซิสอีกแล้วนะครับ
อ่าก็เรื่องไงเรื่องตระกูลนี้เรื่องทาโร่เรื่องไทกะนี่ต้องเชิญคนนี้มาจริงๆนะฮะ
อืม ใช่พี่ ผมเนี่ยสวมเขาตั้งแต่เด็กๆเลย
อ๋อเป็นไทกะเหรอครับ
เปล่าเขาไม่เอาผมนี่แหละ
<laughs> โอเคครับ
<laughs>
<laughs> ใจเย็นก่อนนะพักเรื่องนั้นไว้ก่อนนะอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
<laughs> อีกคนนึงนะครับคนนี้เรียกว่าพิเศษมากนะฮะก็หลังจากที่เขาเชิญผมไปคุยแล้วนะฮะผมขอเชิญเขามาบ้างนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ กับประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเหมือนเขามีมุมมองที่แตกต่างนิดนึงผมก็เลยเชิญเขามาคุยนะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผม น้องชงจากเพจนมชงหรือชงดมครับผม
อ่าครับผมก็หลายคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะนะครับผมก็วันนี้เชิญมาคุยเรื่องนี้ด้วยนะครับผมอ่าก็เรื่องที่จะมาคุยกันในวันนี้นะครับผมก็คือเรื่องของ Movie อุลตร้าแมนภาคหนึ่งนะที่มาฉายในบ้านเราล่าสุดนะครับผมกับอุลตร้าแมนไทกะ The Movie New Generation Climax นะฮะอ่าก็ภาคนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราสามคนได้เป็นรูรอบสื่อกันมาหมดเลยใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
อืมครับ
อ่าครับผมก็เจอพี่ชงด้วยตอนนั้นแต่ไม่กล้าเข้าไปตอนนั้น
อ๋อ
<laughs> ยังไม่รู้จัก
อ๋อครับผม
<laughs> โอเคนะครับผมก็วันนี้เราจะมาเรียกว่าเป็นสปอยสปอยจริงจังเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นี่คือเรียกว่ามันออกจากโรงไปแล้วนะถ้าจะหาดูหลังจากนี้คงรอลง Flixer อย่างเดียวนะฮะหรือว่า แผ่นนี้มันยังจะออกอีกไหม
ยากครับพี่ อุตสาหกรรมแผ่นมัน ไม่ค่อยดี
เนาะโอเคเซ็งเสียดาย
อืม
ก็เต็มที่นะไม่มีแบบกักเนื้อหาอะไรเลยเราคุยกันแบบจัดเต็มเลยนะมีอะไรใช่
สปอยนะสปอยได้นะ
spoil จริงจังเลยครับผม
โอเค โอเค
โอเคครับผมก็เอาไปทีละ step นะ คิดยังไงกับเอ่อตอนประกาศรอบแรกประกาศแบบว่าเป็นโปสเตอร์แรกหรือตัวอย่างแรกสุดเลยนะครับผมเริ่มที่เอ่อน้องกั๊ตก่อนเลยนะฮะ
ผมน่ะนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่รักในตัวอุลตร้าแมนสวมเขามากๆ <laughs> ตอนที่ผมเห็นไอ้พวกโปสเตอร์อ่ะ ผมรู้สึกว่ามันแบบมันจัดองค์ประกอบสวยดีนะ แต่แค่รู้สึกว่าเออมันวางมันวางกันเยอะไปหน่อยไอ้ตรงที่เป็นตรงกลางอ่ะที่มันยืน
อืม
New Gen เรียงกันอ่ะ
อืม
ผมมันจะชอบไอ้ตรงข้างบนที่มันเป็นทาโร่โทเรเกียโปสเตอร์มันอ่ะ
อ่า
แต่ถ้าพูดถึงตัวอย่างอ่ะ ผมจะไฮเป็นพิเศษเพราะว่าไอ้ตัวอย่างเนี่ย มันออกมาในวันที่ผมสอบเสร็จวันสุดท้ายพอดีเลยอ่ะ แล้วผมก็เปิดดูเลยอ่ะ
โห
ผมก็แบบโห คือมันอารมณ์เหนื่อยอ่ะพี่ตอนนั้นอ่ะ แล้วแบบเจอเจอสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นมาสักพักใหญ่แล้วอ่ะ
เออ
แล้วแบบพอเปิดดูแล้วรู้สึกว่าแบบ เออ ตัวอย่างรู้สึกว่ามันมันตัดมาค่อนข้างดีนะ
อืมอืม
รู้สึกว่ามันก็โอเคอ่ะ แต่ว่าก็ต้องรอดูในตัวเนื้อหนังอีกทีอ่ะ
อืม
ซึ่ง ค่อยๆพูดแล้วกันในตัวหนังเนี่ยไว้รอรอไอ้นี่ก่อนข้ามไปหัวข้อต่อไปกัน
อืม อืมซึ่งพี่เข้าใจนะ feel นั้นนะแบบ feel good จัดๆแต่คือเราเพิ่งสอบเสร็จแล้วมีหนังมา
เออแบบหนังที่ชอบมันออก trailer ตอนสอบเสร็จอ่ะ
อืม
มันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว
อ่าโอเคหมดแล้วนะ
หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว
อ่าแล้วพี่ชงครับคิดยังไงครับผมกับครั้งแรกสุดที่เราเห็นมันเลย
อ๋อก็ตื่นเต้นแหละเพราะว่าไอ้อุลตร้าแมนยุคหลังอะมันจะเอาตอนจบไปไว้ใน The Movie ถูกปะล่ะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วในไทกะมันก็จบแบบค้างๆด้วยแหละแบบเทเลเกียก็ยังไม่ตายหรืออะไรอย่างนี้เราก็เลยอยากดูแล้วยิ่งแล้วยิ่งมันมันเขางัดไม้ตายอะโดยการเอายุค New Gen นักแสดงคนมาครบด้วยแหละ
อ๋อใช่ใช่โอ้
ก็เลยแบบไอ้เชี่ยเหมือนเหมือนหนังมาเวลเลยว่ะ <laughs> เราเลยอยากรู้ว่าเออเขาจะยังไงเหมือนเพราะเหมือนกับเขาเพิ่งจะเอามาเอา
อืม
New Gen ทั้งหมดมารวมจักรวาลกันจริงจังก็เขาเนี่ยแหละ
อ่า
ประมาณนั้นใช่ใช่
อ่าใช่ครับ ใช่ครับผมอ่าประมาณนี้เนาะนะทั้งสองคน
ตื่นเต้นใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
ทีนี้ต่อไปอีกไฮไลท์หนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าอันนี้จะมาตัวอย่างสองนะครับผมอุลตร้าแมนเรกะอ่า
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนกัสถามพี่ชงก่อน
โอเคโอเคโอเค ให้พี่ชงก่อนครับให้พี่ชงก่อนนะ
พี่ชงคิดยังไงกับตัวนี้ครับผมอุลตร้าแมนเรกะของเรา
เออตอนแรกพี่ก็งงๆไงเพราะว่าเขาเขาเขียนสเกลมาอะไรนะอุลตร้าแมนที่แข็งแกร่งที่สุดในทั้งหมดใช่ไหมล่ะ
ครับผม
เออเราเราก็อยากดูในหนังไงเป็นยังไงเพราะว่าส่วนตัวเราจะค่อนข้างผิดหวังกับดีไซน์นิดนึงส่วนตัวนะส่วนตัว
อ่าอ่าไม่เป็นไร
อ่าเราเราเรารู้สึกว่าดีไซน์ถ้าเทียบกับอุลตร้าแมนระดับเทพตัวอื่นมันจะค่อนข้างธรรมดาไปหน่อย
อ่าครับผม
ประมาณนั้นเราเราอยากรู้ว่าทำไมเหตุผลที่เขา based on ไทกะอะไรอย่างเงี้ยแหละแบบเอาดีไซน์ไทกะเป็นหลัก
อ่าใช่
เออเราก็เราก็อยากเห็นในหนังว่ามันมันจะเก่งขนาดไหน
อืม
ประมาณนั้น
ครับผมนี่คือคลิปนี้ผมอยากให้พี่ใส่เต็มมาให้หมดเลยพี่รู้สึกยังไงผมอยากรู้มากเลยจริง
เออ ป่าแต่ถ้าส่วนตัวเราไม่อยากให้เขาบอกอะไรเลยแหละอยากอยากให้ spoil อยากให้แบบเก็บไปดูในหนังมากกว่าแต่ก็เข้าใจมันเป็นการตลาดสมัยนี้แล้วนะ
ๆอ่าครับผม
อืม
หนังโดคูมันต้องแบบมันต้องบอก
อืมโอเค
อืมครับผม
อ่า
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวไว้พูดตอนในหนังทีเดียว
<laughs> โอเคมาน้องกัสว่าไง
เออ
อุลตร้าแมนเรกะเนี่ย คืออ่ะผมก็บอกแล้วพี่แล้วใช่ไหมผมเป็นแฟนคลับตัวใส่เขา <laughs> ซึ่งผมอ่ะคุยกับเพื่อนผมไปตั้งนานแล้วว่าแบบ
อืม
เนี่ย movie อ่ะแม่งรวมพลังไว้ที่อุลตร้าฮอร์นแน่นอน
อ่าอ่า
ตุ้มเรกะ ตอนแรกก็แบบอะไรวะเรกะเรกะเลเลแปลว่าศูนย์ไอ้ศูนย์กับไอ้ไอ้กะเหรอไม่หรอกออนเลวะกับไทกะเออก็เป็นไปได้แต่พอดีไซน์ออกมาเนี่ยตอนเป็นเงาก็รู้สึกว่าไอ้บ้าเอ้ยเขามึงยาวมาก
อืม
เขามึงยาวเป็นพิเศษเลยแต่ตอนนั้นเป็นแค่เงาไงแต่พอเป็นรูปโตมาเท่านั้นแหละผมกราดยับเลย
<chuckles>
ชมเหรอ บน
อ๋อ
บนยับเลย
อ่า
แบบมันมันมันแบบมันมันดูเป็นกิงกะวิกตอรี่เกินไปอ่ะ
อืมอืม
เออมันคือกิงกะวิกตอรี่ที่ใส่หัวไทกะลงไป
อืมใช่ใช่
ซึ่งแบบสิ่งที่ผมคาดหวังไว้แบบคือแบบอ่ะคือถ้า based on ไทกะมันก็จะปกติหน่อยเพราะว่าทาโร่มันก็มีแบบนี้เหมือนกันแล้วก็มันจะมีแบบในมังงะที่มันรวมเป็นเวอร์ชั่นแบบโอ้รวมทุกส่วนของพี่น้องอุลตร้า top six มารวมกันเป็นตัวที่ชื่อว่าบิ๊กอุลตร้าอย่างงี้มันก็จะเป็นแบบเขาทาโร่ไอซ์ลักเกอร์เซเว่นหน้าอกเอสอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห อืม
ซึ่งอันนั้นมันก็ตัดแปะแบบโง่ๆเหมือนกันนั่นแหละแต่ของเลกะรู้สึกว่ามันมันเป็นการตัดแปะที่รู้สึกว่ามันมันไม่เชิงตัดแปะเหมือนเอากิงกะวิกตอรี่อ่ะ
อืม
base กิงกะวิกตอรี่มาเลยยืนตรงๆเลย
อืม
ใส่หัวไทกะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนลาย
ผมว่าพี่ว่าเขาน่าจะทำแบบพี่ว่าเขาน่าจะทำแบบ Maybe Infinity อะไรก็ได้นะ
เออทำเป็นแบบ
แบบว่าไม่ต้องไม่ต้อง แบบพยายามตัดแปะอะไรที่มันมั่วๆก็ก็ดีไซน์ใหม่ไปเลยก็ได้อย่างนี้มันแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
stand alone อืม ไม่ก็ทำเหมือนพวกไทสโตเรียมอืม
อืม
เออเออใช่ใช่
เพราะจริงๆไทสโตเรียมมันก็จะใกล้เคียงกับขั้นเลกะแล้วหมายถึงว่าแบบเงื่อนไขของมันอะไรแบบนี้แต่แค่มันเพิ่มจำนวนคนใช่ซึ่งถ้าดีไซน์ผมก็บอกว่าค่อนข้างผิดหวังอะแต่ตอนที่
อย่างนั้น
อืม
มันมีข้อความเขียนกำกับว่านักรบอุลตร้าที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์น่านไงเกิดประเด็นกันละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งผมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอประเด็นเนี่ย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเกิดประเด็นนั่นแหละแค่นั้นแหละอะไปก่อนไปก่อนไปก่อน <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ ไอประเด็นเนี่ยพี่ว่าว่าจะเดี๋ยวไว้คุยแต่ไม่แล้วใส่มาทั้งหมดเลยอ่ะเอาไม่เป็นไรว่าไปต่อ
อืมอืมอืมผมผมผมกักไว้แค่นี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพูดใน topic ต่อไปดีกว่า
อ่าโอเคโอเคส่วนตัวผมนะคือเคยทำรีวิวไปแล้วล่ะนะครับผมแต่ว่าสำหรับสปอยครั้งเนี้ยก็จะขอพูดความรู้สึกส่วนตัวนิดนึงแล้วกันนะย้อนกลับไปที่ประกาศตัวอย่างแรกเลยมันก็ตื่นเต้นเหมือนทุกคนนั่นแหละครับผมก็คือทาโร่อะไม่นึกว่าเขาจะตกสู่ความมืดจริงๆเพราะมันมีข่าวหลุดออกมาก่อนถูกปะ
อืม
อืมแต่ว่า <laughs> สิ่งที่ผิดหวังอย่างหนึ่งเลยกับเรียกว่าไงอะจุดนี้นะตั้งแต่ในซีรีส์ไทกะแล้วคืออีประเด็นอุลตร้าแมนตกสู่ความมืดนี่แหละแล้วเป็นตัวที่แบบไม่ใช่ตัวอย่างเบเลียนหรือโทเรเกียเป็นตัวปกติแล้วดันตกสู่ความมืดอะ
อืม
ตอนไทกะในซีรีส์นะ เก่งไว้เลยว่าเฮ้ยมันจะเปลี่ยนรูปร่างเปล่าวะ แต่มาดูในลายของเล่นแล้วมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ก็เลยเฮ้ยพีบันไดหรือเปล่า เพราะพีบันไดนี่คือมันไม่เคยมีภาพหลุดอะไรออกมาก่อนแล้วอยู่ๆมันจะมาแบบเฉยๆเลย อะไรอย่างนี้ สุดท้ายออกมา
อืม
เปลี่ยน Color Timer เป็นสีแดงค้างจบ
<chuckles> จริง
ทั้ง
จริงพี่ อันนี้จริงเลย
ทั้งพ่อทั้งลูกนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมผิดหวังมากนะในไทกะแล้วก็ในทาโร่เนี่ยคือแบบอ่ะอย่างน้อยถ้าจะเปลี่ยนสีอะเอาตาสีแดงหรือสีม่วงมาอีกสักหน่อยก็จะดีกว่านิดนึงนะ อันนี้คือ แบบ
Color Timer สีม่วงไปเลยก็ได้พี่
อ่าใช่แต่ใช่แต่อันนี้คือแบบ
<chuckles> แบบเบเรียลอะ เออ
โอ้โห โอ้แค่นี้เหรออะไรอย่างนี้ อ่า แล้วก็ในตัวอย่างแรกก็คือที่ไฮก็คือนั่นแหละ
อืม
เรื่องของเอ่อนิวเจนรวมตัวทั้งนักแสดง อ่า feel มันก็คล้ายๆกับอะไรแปดพี่น้องอุลตร้าแต่อันนั้นมันคือยุคแบบขึ้นหิ้งไปแล้วไง แต่อันนี้คือแบบยุคใหม่มารวมตัวกันบ้างก็เออไฮดีน่าสนุกนี่ตอนนั้นที่คาดหวัง
อืม
ส่วนตัวดีไซน์เลกะ เห็นครั้งแรกนะ คิดได้อย่างเดียวเลย มันควรจะเอาดีไซน์เนี้ยไปทำเป็นไทกะร่างแรก แล้วเปลี่ยนหัวให้มันเป็นไทกะ
อา
อืม
มันจะเท่มากคิดเหมือนกันไหม
พี่ว่ามันอยู่ในระดับเดียวกับออฟทินิตี้เลยอะ
อ่า <laughs> เพราะว่า
มันเหมือนกันเลยเลยที่ยืนยืนข้างกันอะ
อ่า เพราะดีไซน์มันดูเรียบๆแล้วมันไม่ค่อยดูอลังการเท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นผลอย่างหนึ่งจากที่ซิบุรยะได้รับมา น่าจะเป็นเรื่องของแบบเราชอบไปว่าเขามันรกหรือเปล่า บางตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ไม่รู้นะเขาก็เลยพยายามจะทำให้มันโล่งๆ ซึ่งก็เอาจริงมันก็เท่นะ แต่มันยังไงอะเอียงไปทางไทกะมากไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร
มันขาดความเป็นเอกลักษณ์
ใช่ มันขาดความเป็นเอกลักษณ์มากๆ แต่ตอนนี้ณเวลานี้ก็ทำใจได้แล้วล่ะ แต่ตอนนั้นนะคือแบบมันงงๆเหมือนพี่ชงเลย คือแบบยังไงวะตัวนี้คือตัวแยกร่างรวมร่างสุดยอดหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้งง
มันเหมือนแบบเราเราเคยเห็นพวกภาพ fan-made ตัดแปะปะแบบโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันอย่างนั้นเลยอ่ะมันออกมาเหมือนเหมือนเอาเอา
ๆอ่ะ ครับ
fan-made อ่ะเหมือนตอนแรกเราก็ไม่เชื่อว่ารูปจริงอ่ะอ้าวรูปจริงนี่หว่า
เออ <laughs> ของจริงเลย
มันก็อื่นๆนิดนึง
<laughs> ครับ
ใช่
อ่ะโอเค มาหัวข้อต่อไปนะครับผม อันนี้สำคัญแล้วนะฮะ เนื้อเรื่อง <laughs> เอาที่การ์ดก่อนพี่ชงนี่น่าจะเก็บไว้เป็นไฮไลท์ <laughs> เนื้อเรื่องภาคนี้โดยรวมเลยเอาเป็นยังไงครับผม รู้สึกยังไง สปอยอะไรอยากพูดอะไรพูดมาเลย เอาให้สุด
เนื้อเรื่องอะ ถ้าเต็ม สิบ ผมให้ประมาณ หก หก ไม่ก็ หกจุดห้า
เออเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
อะ
อ่ะอ่ะเอาที่การ์ดก่อน
พี่ก็ประมาณหก
สำหรับผมนะ
อ่ะอ่ะ
ทำ ถ้าเกิดว่าให้พูดอะ มันแบบ มัน มันคือหนัง มันก็คือหนัง fan service อะ ทุกคนรู้กันดีมันคือหนัง fan service มันไม่ใช่หนังที่ ว้าว อะไรขนาดนั้นน่ะ คือถ้าเกิดว่าเทียบกับแบบการเดินเรื่องอะ
อืม
เอาจริง ๆ ไอ้หนัง หนังจี๊ดภาคโรงอะ อาจจะเดินเรื่องดีกว่านี้ด้วยซ้ำ
อืมเออเออจริง
เออ
จริง ๆ เลย ซึ่งมัน มันเหมือนพยายามต้องการให้เรารู้จักตัวละครทั้งหมดที่มันเยอะมาก ๆ อะ ในเรื่องเดียว และเวลานำเสนอน้อย ซึ่งทำให้ตัวที่มันควรจะเป็นไคลแม็กซ์จริงๆของหนังอ่ะจางลง
อืม
ก็เหมือนกับตอนกริมโดอ่ะโดนเลกาอัดอ่ะ airtime น้อยนี่แหละเนื้อเรื่องมันคือแบบนี้แหละการ
อืม
โอ
เดินเรื่องเป็นอย่างนี้เลย
โอเคโอเคครับผมมามาพี่ชงเป็นยังไงใส่ให้สุดเอาให้หมดผมอยากรู้สำหรับพี่มากที่สุดแล้ว
ไม่รู้อ่ะพี่ ไม่ค่อยชอบอะไรเลยอ่ะมัน
อันนั้นแหละเนี่ย
มันไม่มีอะไรให้พูดเลยอ่ะพี่รู้สึกว่ามันแบบ เหมือนเหมือนตั้งแต่ซีรีส์มันก็บิวไม่ค่อยขึ้นแล้วอะแล้วพอมาดู movie เป็นอย่างนี้อีกเราก็เลยแบบรู้สึกว่ามัน คอนเซปต์มันน่าเสียดายไปหมดเลยว่ะ เหมือนรวมตัวนักแสดงทั้งทีหรือปิดยุคเลวะทั้งทีอะไรไอ้ยไม่ปิดยุค ไอ้อะไรนะ new gen ทั้งที
อ่า
แล้ว ไม่รู้อ่ะพี่ว่า
เอาเอาไม่เป็นไรพี่
มัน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 ใช้อะไรไม่คุ้มมาอย่างแบบทาโร่อย่างเงี้ย
อ่า
ไฮไลท์ของมันก็คือไฮไลท์ของเรื่องนี้คือทาโร่ต่อยกับโลก แม่งก็มาต่อยกันตุยตุยแบบไม่รู้อ่ะ
อ่า <laughs> ตุยตุย
<laughs> มันต่อยกันแบบตุยตุยตุยอ่ะแบบตุยตุยตุยท้องอะไรอ่ะเบี่ยงไปเบี่ยงมาเขาก็รุนแรงไปหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
เออใช่ อ่า <laughs>
เออยุคไอ้โทเรเกีย ภาคนี้มันก็โง่ๆอ่ะเหมือนเขาเขียนบทมาแบบสามบรรทัดจบอ่ะ
อืม
เออ มันมันมันบทหนังมันมีมันมีอยู่แค่สามบรรทัดอ่ะ ใช่ไหมคิดเหมือนกันปะมันมันมันไม่มีอะไรเลยอะพี่รู้สึกว่ามันแบบ
อ่า ใช่
ยังไงดีวะ
มันดูไม่เหมือนกับตัวละครเจ้าเสน่ห์ในซีรีส์ที่แบบเออมันมันขาดเสน่ห์แบบในซีรีส์ไปอ่ะ
เออ มันกลายเป็นเหมือนตัวร้ายเพนเพนทั่วไปอ่ะแบบเอาพลังอันชั่วร้ายมา อะไรเงี้ย สุดท้ายก็อะไรนะเอาพลังอันชั่วร้ายไปใส่ทาโร่ สุดท้ายทาโร่ก็ปลดปล่อยได้แล้วก็ ตัวเองก็ บึ้มกันเป็นร่างใหญ่แล้วโดนพลังโชเนนกำจัดทิ้งมันมันดูแบบมันดูอ่อนอ่ะมันดูแบบ
เออ
อะไรวะไอ้เหี้ย
คอนเซปต์เอาจริงมีแค่นี้จริงๆนะทั้งเรื่อง
เออประมาณนั้น
เพราะว่าโทเรเกีย มันมีแบบ มันมันเทียบได้อะเพราะโทเรเกียก็เคยโผล่ในหนังลูปคิดสั้นสายสัมพันธ์เหมือนกันซึ่งบทในนั้นน่ะโทเรเกียทำออกมาได้ดีกว่ามากแบบคนละขุมอ่ะ
อือหือ อืมใช่เปิดตัวด้วยแหละขายนิดนึง
อืม พี่พี่รู้สึกว่า movie ไอ้ไทกานี้น่าจะ พี่ชอบน้อยสุดใน movie new gen เลยมั้งอะ
โอ้โห
ส่วนตัวนะอย่างนั้นเลย
อ่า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  พี่จะบอกว่าออฟสนุกกว่าเหรอครับ เอาจริงแต่เอาจริงก็ได้นะ
พี่ชอบออฟเพราะว่าอย่างน้อยแอคชั่นช่วงท้ายเขาเราอิ่มอะ
โอเคโอเคโอเค
ทั้งทั้งเซเว่นมาหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาเอาทุกอย่างมาใช้ได้คุ้มค่า
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นในออฟนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าในในนี้มันมันดูแบบ ไม่รู้อะเราไม่รู้สึกอิ่มเอมกับอะไรเลย
อืมโอเค
อาจจะด้วยหลายๆปัจจัยมั้งแบบ บรรยากาศในโรงหนังหรืออะไรเงี้ย รวมๆ
<laughs>
อันนี้อันนี้ผมว่าตัวชงหนักเลย
กัน
อ่า
เออเหมือนแบบทุกครั้งที่เรากำลังจะว้าอะไรบางอย่างก็จะมีเสียงแบบคนตบมือโอ้ ยออกมา
อืม
เออกูว่าแบบ
<laughs> ผมอยู่มุมของโรงหนังผมยังได้ยินอ่ะ
เหมือนกับอันนี้คือแบบเรานั่งติดเขาเลยเหมือนกับคนนั้นเขานั่งหน้าเราอะ
<laughs> อ่า
เหมือนแบบเหมือนกับเหมือนกับเขาจะร้องอย่างเงี้ยอันนี้คือกูไม่ได้ปรุงแต่งนะ
ครับ
พอมีฉากแฟนสนิทเขาจะร้องแบบ อย่างเงี้ยเขาร้องอย่างเงี้ย
พอ พอฉากขำก็จะ
เออ
พ พอฉากไหนที่มันเหมือนฮา
เออ
เขาจะแบบขำเหมือนคนกินผลปีศาจอะ แบบ
เอออะไรอย่างนั้น
เออ เขาเป็นไร
เขานั่งหน้ากูด้วยแหละ กูกูว่าแบบไม่มีส
ดีนะ
<laughs>
มาธิจะอินอะไรในนั้นเลย
ดีนะผมนั่งหลังสุดแต่ก็ได้ยินแหละ
ประมาณนั้น
พี่อยู่บนหัวผมอะ ผมก็ได้ยิน
เออ เออเออ
แล้วถ้าถามว่าเป็นหนัง กลุ่มเป้าหมายเขาเป็นใครมันมันก็คือเด็กอะแหละมันก็หนังตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายเขาอะแต่ถ้าถามว่ามันเป็นหนังที่ดีไหมมันก็ไม่ดี
อืม
ประมาณนั้น
โอเค อ่ะมาที่ผมบ้าง <laughs> นะ ก็คือส่วนตัวผมอ่ะเป็นคนชอบดูหนังแอคชั่นต่อยเตะตุ้ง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 นัวนัวกันใช่ไหมแต่ภาคเนี้ยมัน drop ลง <laughs> เยอะเลย นะแต่ว่าของผมมันจะมีอย่างหนึ่งก็คือผมอ่ะรู้สึกอิ่มเอมกับแอคชั่นในไอ้ New Generation ภาคแรกไปแล้วอ่ะ Galaxy Fight อ่ะเออแล้วพอมาดูภาคนี้มันก็แบบเออมันจะเป็นดราม่าถูกป่ะก็เลยแบบโอเคมันก็ได้อรรถรสอีกแบบนึงมันก็โอเคโดยรวม
อืมอืม
นะส่วนสิ่งที่ไม่ชอบก็คงจะเป็นเหมือนทั้งสองคนนั่นแหละคือมัน มันใช้อะไรไม่คุ้มอ่ะ แล้วก็ดำเนินเรื่อง
อืม
ที่แบบอืมมัน มันได้มากกว่านี้แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยเวลาหรือหลายๆอย่างที่มันแบบโอเค
เออผมผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งเพิ่งนึกได้ มัน มันเหมือนซือบุอะยึดติดกับหนังเรื่องเนี้ยใช้คำว่า New Generation หนักกว่าคำว่าเป็นหนังไทกะเกินไปอ่ะเออนั่นแหละผมว่า
อืมอืม
จุดจุดเสียสุดก็คือตรงช่วงนี้แหละ คือมัน มันควรจะเป็นสิ่งที่เราควรปูไปให้ไทกะเนี่ย เติบโตแบบยิ่งใหญ่ แต่กลายเป็นว่า มันเป็นหนังชง New Gen หนังเอาใจแฟนคลับ New Gen ตัวเก่าๆมากกว่า
อืมใช่ใช่
เพราะว่าแฟนคลับไทกะแฟนคลับทาโร่อย่างผมแบบไม่อิ่ม ไม่อิ่มเลยผมไปปรบมือกับฉากอะไรฉากฉากไก่เปิดตัวงี้
อืม อืม
โชว์ตัวไทกะไง <sighs>
เออ เออแล้วในรอบสื่อนี่แหละคือจุดพีคคือเวลาพวกนักแสดงเก่าๆของ New Gen กลับมาก็ตบมือกันทุกตัวเลย โอเคกั๊กมีอะไรปะหมดยัง
อืมหมดหมดแล้วพี่หมดแล้วตอนนี้หมดแล้ว
โอเค
มันไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงอะนะ
<chuckles> ใช่
<laughs> หนังมันเรียบมากเลย
บ่นบ่นไปหมดแล้วอ่ะพี่ <laughs>
อืม อ่าประมาณนี้สำหรับทั้งหมดทั้งมวลของไทกะ The Movie New Generation Climax นะฮะ ทีนี้สุดท้ายเลยให้กี่คะแนน เอาที่พี่ชงก่อน
หกครับผม
หกเต็มสิบกัดอ่ะ
อืม
อ่า เออหกหกจุดห้าแล้วกัน <chuckles> นิดนึงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม พี่พี่น่าจะเยอะสุดแล้วมั้งให้เจ็ด <laughs> ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่
อืม
มันเพลินๆดูได้สบาย
เออเออก็แสดงมาตรฐานเราน่าจะใกล้ๆกันแหละ
คือคือคือ
ๆเออ
คือเราให้น้อยเพราะว่าเราให้มาตรฐาน สูงไงเหมือนเราเราเทียบกับ มูฟวี่แปดพี่น้องอุลตร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าอันนี้น่าจะน่าจะ
เออ
tier tier ต่ำ
เหมือนพี่เอา <laughs> เหมือนพี่เอาเอาเอาโซฟี่ไปเทียบกับโนอามันไม่ใช่อ่ะพี่
เออเออ ไม่
<chuckles>
เราลงรวมหมดละ
เออ
เราอยากเก็บเก้าสิบไว้สูงๆหรือหรืออย่างหรืออย่างหรืออย่างแค่เทียบกับมูฟวี่อุลตร้าแมนนี่เนี่ยอุลตร้าแมนรูปอะ
จะแบบ อืม
อ่ะฮะ
พี่ก็ชอบอันนั้นกว่าพอสมควรเลย
อ่าอ่า
ผมก็เหมือนกัน
อ่าเฮ้ยรูปรูปดีรูปดีสนุกดี
อืม เออ
สนุกกว่า โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับความเห็นของพี่ชงกับน้องกัตแล้วก็ตัวผมเองนะฮะกับหนังเรื่องนี้นะฮะก็ตอนแรกก็กะว่าเออนึกว่าจะสปอยอะไรจริงจังกว่านี้จริงๆไม่ใช่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าเนาะเออแต่ก็ดีแล้วแบบสุดท้ายคือจะได้ไปหาดูกันซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าคงต้องรอลงฟิกเซอร์
ครับ อืม
หรือถ้าลมๆแรงๆหน่อยก็แผ่น <laughs> ยังอยากเก็บอยู่นะออกมาหน่อยก็ดี โอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับไม่มีอะไรแล้วเนาะมีอะไรอีกเปล่า
เออ เออถ้าบอกทุกคนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะเผื่อมีใครมาแบบเอ้ยนี่คุณไม่รักอุลตร้าแมนจริงๆนี่หว่าเนี่ย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เออพี่พูดแทนผมมาดีแล้วคือทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันวันนี้นะฮะมันคือความเห็นส่วนตัวนะทั้งผมทั้งกัสแล้วก็พี่ชงนะครับผมอ่ะ
เออ อืมอืม
อืม
ส่วนใครที่เห็นยังไงนะครับผมมาคอมเมนต์คุยกันได้ตามสไตล์พวกเรานะว่าเฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยมันสนุกนะพี่หรือมันมีอะไรที่ดีกว่านี้หรือเราตกหล่นอะไรไงไปก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะอ่าโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้นะครับครับผมขอบคุณมากทั้งสองคนด้วยนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ take care subscribe ชอบใจไปกดไลค์เพจนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ